ครับ มาดูวิธี ตั้งคลัตช์ ISUZU สามหกศูนย์ กันว่าเขาตั้งแบบไหน อ๋อ เปิดเปิดฝาตรงนี้
เปิดฝา อืม
นี่ครับ เปิดฝา
มาเปิดสิบสาม
มันจะไม่เหมือนพวกเออรถรุ่นเก่ายูโรทูนะ เปิดฝา น็อตหกตัวน็อตห้าตัว
นี่รับตัวนี้
อ๋อ นี่ครับ
นี่ครับ
นี่วิธีตั้งคลัตช์
เมื่อคืนนี้พยายามหมุนแล้วที <laughs> นี่แหละนี่เห็นไหมมันมันมันมาใกล้แล้วเนี่ยต้องเอาไว้ระดับกลางนี่ มันยันขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวก็ ไอ เออเห็นว่ามันถอยกลับแล้วนะถอยกลับแล้ว
เอาละเบิ่งเจ้าเลี้ยงก่อนนะกลางบ่เจ้าก็เลี้ยงมึงก่อน
คลาย คลายออกคลัตช์จะต่ำ
เออ
อีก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 
บ่ต้องไปแตะเลยตัวบนน่ะ
คลายออกคลัตช์ต่ำ
อีกให้มันตรงอ่ะมันตรงกลางอ่ะ
เออ
ตัวนี้มันอยู่กลางเนี่ยนี่ ไอ้ตัวนี้อยู่กลางอ่ะขามันยัน
คลัตช์ยัน
ตรงไปหมอคอยเดี๋ยวล็อก
นี่เรามาลดคลัตช์
เอาหยุดก่อนหยุดก่อนออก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 มาเล่นดู
เนาะบ่เจ้าไม่เลี้ยงเลยน่ะ
คอยเจ้าว่ามันอยู่กลางบ่
พอแล้วกลางแล้วเนี่ย
เออ
ตากล้องเจ้าว่ามันอยู่กลางบ่
กลางแล้วกลางแล้ว
นี่ให้มันอยู่กลางกันเนี่ย
อ่า
ประมาณจะเกี่ยวนะบอกเพิ่นน้ำแน่น
ตรงไปตรงไปกลางเจ้าขัน เอาจับขัน
ตรงแล้ว
บอกเบิ่งตา
ไหนนั่น
ตรงแล้ว
กล้องเบิ่งดู
ตรงแล้วตรงแล้ว
เออเดี๋ยวเขาจับไปก่อน
อืม
เอาขัน เออขันขัน
นี่เราตั้ง
เออล็อกล็อกเลย
เราตั้งได้แล้วก็เราก็ล็อกครับ
เออ
เออล็อกเลย
เลือกตึงๆวะ
นี่
พอแล้วนวดเอาเยอะก็เยอะ
ล็อกแล้ว
ตึงหน่อย
อึบนึงอึบนึง
มองมันได้เลยอันนี้
เขียนเกี่ยว อึบอึบ
พอพอพอ เอาแล้ว